สวัสดีครับสมาชิกทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ จากคลิปก่อนหน้านี้ ผมบอกเคล็ดลับใช้สูตร ปุ๋ยนะครับที่ทำให้ออกดอก มาเจออีกสองต้นนะครับซึ่งเป็นพันธุ์มันเดือนเก้านะครับ ก็ ออกดอกนะครับ ก็ผมซื้อมาต้นเดียวนะครับก็หวังว่าจะขยายนะครับ ก็จะเสียบแบบ เอาต้นตอเป็น ตลับนาคแล้วก็เสียบแบบเปลือยนะครับก็คือใช้ เทปพันกิ่งเพียวๆนะครับก็จะออกจำหน่ายนะครับถ้าเขา เติบโต ขยายกิ่งมากกว่านี้ อีกต้นหนึ่งก็คือต้นนี้นะครับอันนี้ก็ใช้สูตร ปุ๋ยให้ออกช่อดอกนะครับก็คือสิบห้า สิบห้า สิบห้า บวกกับ สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์นะครับบวกกันอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับหว่านประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับอันนี้เป็นพันธุ์ แม่ลูกดกนะครับแม่ลูกดก ก็กะว่าจะเสียบกิ่งขายเช่นเดียวกันซื้อมาต้นเดียวนะครับ เอาไว้ขยาย ส่วนต้นนี้ ไม่รู้เป็นอะไรครับ ผมจำไม่ได้แต่ว่าออกช่อเช่นเดียวกันก็ใช้สูตรเดียวกันนะครับ ดูดูความดกของเขานะครับออกช่อนะครับ เนี่ยเนี่ยออกช่อเป็นอย่างนี้เลยเป็นกลุ่มเลยนะครับ ช่อดอก เพิ่งออกปีนี้นะครับ ต้นนี้ก็สมบูรณ์พอสมควร ก็ลุ้นดูว่าเป็นพันธุ์อะไรนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรผมจำไม่ได้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ